ส่วนหลุมที่ยัง active อยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะให้ทายว่าอยู่ที่ประเทศไหน มันทายไม่ค่อยยากหรอกใช่ไหมประเทศจีนค่ะโครงการสำรวจใต้พิภพของจีนค่ะซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2021 นะคะโครงการนี้อยู่ที่ Tarim Basin ค่ะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนเขาวางแผนจะขุดเจาะลึกลงไป 36,000 ฟุตหรือว่าประมาณ 11,000 เมตรคือ 11 กิโลค่ะก็ ไม่เท่ารัสเซียแต่ว่าคงจะเป็นภูมิประเทศที่จีนคิดแล้วว่าจะเจออะไรได้มากกว่านั้นและถ้าถามว่าเขาขุดกันทำไมเป้าหมายสูงสุดของโครงการสำรวจใต้พิภพของจีนที่จะขุดลงไปขนาดนั้นเนี่ยเพื่อที่จะไปตามหาแร่ธาตุหรือวัสดุที่มีอายุมากกว่า 145 ล้านปีใต้พิภพค่ะเพราะว่าข้อมูลเชิงลึกจากชั้นหินแร่ธาตุที่มันทับถมกันเป็นเส้นเป็นสายเป็นทีละชั้นทีละชั้นเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจโครงสร้างแล้วก็วิวัฒนาการประวัติความเป็นมาของดาวเคราะห์ที่เราอาศัยอยู่นี้ค่ะซึ่งข้อมูลเนี้ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่มีความรู้เพิ่มทางด้านวิทยาศาสตร์ไปเจอแร่ใหม่ชื่ออะไรสวัสดีจ้าไปเอาตัวย่อแร่ใหม่มาใส่ไว้ในตารางธาตุให้เด็กๆทุกคนได้ท่องกัน ไม่ใช่แต่มันจะสามารถอธิบายได้ค่ะว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดแผ่นดินไหวคืออะไรและถ้าเกิดว่าเราจะสามารถคาดการณ์ได้แม่นยำมากขึ้นว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ไหนขนาดเท่าไหร่เราจะสามารถคาดการณ์ได้ดีขึ้นว่าจะเกิดแผ่นดินถล่มตรงไหนแผ่นดินโลกมันจะแยกที่ตรงไหนหรือจะเกิดสึนามิที่ตรงไหนแล้วแรงขนาดไหนมันจะสามารถรักษาชีวิตและทรัพย์สินประชากรในโลกใบนี้ได้เท่าไหร่แล้วคิดว่ามันจะเป็นเงินเท่าไหร่หรอคะ